เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมกล้องนะครับ T-EAGLE นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่มาแรงนะครับตัวนี้นะครับผม รุ่นนะครับ อี โอ นะครับผม สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ AOE SK นะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบ เอส เค นะครับ ดังภาพเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ กล่องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม สินค้าเป็นสินค้าแท้นะครับ มีใบ cer การันตีรับประกันนะครับจากบริษัทเลยนะครับบริษัทของ T-EAGLE โดยตรงเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับคนนำเข้าก็จะเป็นมิสเตอร์นะครับจักริดทองย้อยนะครับก็ผมเองนะครับผมที่นำเข้ามานะครับ นี่นะครับเลข serial number ที่ตรวจสอบกับบริษัทได้ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สองนะครับผมตรวจสอบจากบริษัทได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้กล้องตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่มาแรงและเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับตอนนี้ของเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่จองไว้นะครับก็รีบทัก ในไลน์เข้ามาเลยนะครับผม ก่อนที่สินค้าจะหมดก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตัวที่ขายดีมากนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ที่สี่สิบสี่มิลนะครับผมนี่นะครับ การปรับหลานะครับจะเป็นการปรับหลาแบบด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับปรับหลาด้านหน้าแบบแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับนี่นะครับ การปรับหลาหรือปรับโฟกัสนะครับ นี่นะครับ ปรับด้านหน้าแบบนี้นะครับผม ท่อนะครับจะเป็นท่อแบบ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับผมท่อมาตรฐานอยู่แล้วนะครับท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับผมโอเคนะครับผม ส่วนการเปิดไฟนะครับ จะมีไฟสามสีด้วยกันนะครับสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะครับผม ปรับความชัดของไฟได้สามระดับหรือสาม step นั่นเองนะครับต่อสีนะครับผมโอเคนะครับ วิธีการปรับนะครับบนล่างนะครับซ้ายขวานะครับ ก็ยกขึ้นมาแล้วก็ปรับได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ปรับเสร็จก็กดลงเพื่อล็อกแบบนี้นะครับตัวนี้ set zero ได้นะครับผม นี่ครับโดยใช้หกเหลี่ยมนะครับขันออกนะครับเพื่อ set zero นะครับผมจะมี mark บอกตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ โอเคนะครับ ส่วน การซูมนะครับผมจะซูมได้สี่เท่าของสายตาถึงสิบหกเท่าของสายตากันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ซูมได้ไกลนะครับจากตั้งแต่นะครับสิบเมตรนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับถ้านี่มีปัญหาเรื่องสายตาไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมปรับสายตาได้นะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้จะเป็นเส้นเล็งแบบ เอส เค นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผม โอเค นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ สวยงามนะครับผมแจ่มมากนะครับเส้นเล็งนะครับแบบ เอส เค นะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งจะเป็นแบบหนานะครับข้างข้างจะเป็นสองชั้นนะครับเห็นนะครับ สังเกตดีๆจะเป็นแบบสองชั้นนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งจะมินดอทนะครับเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับเบื้องต้นก็ชัดเจนนะครับผมสวยงามนะครับ โอเค นี่ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมกันบ้างนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับผมหนึ่งนะครับก็จะเป็นท่อลดแสงนะครับแบบทรงกระบอกนะครับผมนี่นะครับที่ใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ท่านไหนที่ยิงในแดดจ้าๆนะครับแดดจ้าๆหรือแสงจ้าๆนะครับ ช่วยถนอมสายตาของท่านได้เยอะมากเลยนะครับผมผมแนะนำให้ใส่นะครับเวลายิงตรงแดดจ้าๆนะครับ โอเคนะครับ ของแถมก็มีเพิ่มอีกนะครับฝากระดกนะครับแบบ pop-up นะครับ แถมให้หัวท้ายเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นสปริงดีดแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลกล้องนะครับที่มีมาในกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมนะครับผม โอเคนะครับความยาวก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้ามิลนะครับตัวนี้นะครับผมท่อจะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับผมโอเคนะครับนี่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม ฐานนะครับจะแถมให้สองก้อนนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งก้อนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วอีกหนึ่งก้อนใส่มาแล้วนะครับจากโรงงานนะครับเขาทดลองจากโรงงานแล้วก็ใส่แถมมาให้เลยนะครับรวมกันเป็นสองก้อนนะครับผมของรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ ขาจับรางนะครับ แบบสิบเอ็ดมิลนะครับทรงสูงนะครับ ท่านไหนที่ใช้แบบยี่สิบมิลก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับผมทางร้านมีให้บริการนะครับเลือกได้หนึ่งแบบนะครับระหว่าง สิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับผมโอเคนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับผมเป็นแบรนด์ของ T-EAGLE เลยนะครับอ่ะนี่นะครับ แล้วก็ ประแจ L นะครับแถมให้ครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับผมซื้อไปก็ติดปืนได้เลยนะครับติดได้ตั้งแต่ปืนอัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ลูกกดนะครับผม โอเคนะครับทนแรงดีคอได้สบายมากอยู่แล้วนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่นะครับ วิธีการปรับต่างๆนะครับผม โอเคนะครับผมเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมใครสั่งก็รีบสั่งมาเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผมค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ซี โอ ดี นะครับบวกเพิ่มห้าสิบ บาทนะครับผมอ่ะโอเคนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท จี ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท จี ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ